เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะก็สวัสดีนะทุกคนนะครับผมในเซิร์ฟนะฮะแล้วก็ในห้องไกลหน้านะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกของทำกิจกรรมวันปีใหม่นั่นเองนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะจะเริ่มปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟอะไรทุกคน เซิร์ฟอะไร เซิร์ฟอะไรเอาเงียบ เออเซิร์ฟ เค อาร์ เค นะครับผมก็เป็นแอดมินนะในเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นมาบนเวทีเฮ้ยอย่าจุดเว้ยเอาโดนแบนนะจ๊ะเอาใครขึ้นมา เอาลงไปนะครับผมแม่ผมสายโหดนะฮะก็นะฮะเด็กๆในเซิร์ฟคงรู้ดีนะครับ กฎก็เป็นกฎนะครับ <laughs> เฮ้ยผมไม่ใช่พี่แชมป์เว้ยเอาแล้วมาขับรถเอายึดรถนะเอา เออนะครับตอนนี้ก็อยู่กับอ่าบนเวทีนะครับตอนนี้แชมป์ไม่อยู่นะครับไปทะเลนั่นเอง นะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้ห้าสิบสามนะอีกประมาณแปด แปด เจ็ดนาทีนะครับก็จะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับผมแหมวันนี้คนในเซิร์ฟนี่เยอะจริงๆนะฮะกี่คนนะครับน่าจะไม่เกินร้อยนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ มาเรามาเริ่มแจกของกันเลยมามามา เอาอ่า เพชรไปก่อนเลย อึ๊บอ่าโอเคขายได้ไปมา มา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 อึ๊บโอเคมามามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นี่นี่นี่ดูข้างบนเว้ย นี่นี่เอาเอาแหลกแหลกแหลกนี่อยู่นี่ อยู่นี่หลังหลัง นี่อึ๊บอ่าอย่าไปออตรงเวทีอย่าไปออตรงเวทีอึ๊บอ่า วันนี้อ่าแชมป์ไม่อยู่นะครับผมก็เลยต้องมาจัดกิจกรรมแทนนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันหนีเที่ยวนั่นเองนะฮะไม่สงสารอ่าคนในเซิร์ฟเลยเนาะใช่ไหม นะครับอยากเจอปีใหม่นะครับอยากให้แชมป์จัดนะครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งมกรานะครับก็จะมีอีกนั่นเองนะครับอึ๊บอ่า ชึบอ่าเอาไปใจเย็นๆพวกใจเย็นๆตอนนี้ก็ประมาณสักห้าทุ่มห้าสิบสี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มนับปีใหม่แล้วนะครับโอ้ยใจเย็นโอ้ย มึงนี่แหลกกันเลยนะอืมเอาไป อืม อืมเอาไป อืมใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกแน่นอนเดี๋ยวรอแชมป์กลับมาต่อไปนะครับก็จะเป็น โพเพชรนะฮะสามสิบคูณสามสิบห้าอันเลยทีเดียวนะครับ มา เอาไป อือ รับไป เอาอีกเอาอีกไหมอือเอาไปอีกอันนึงนี่เอาไปเลย เอาอีกปะเหลืออีกสามอัน <laughs> เออเอาไปอือรับนะอ่า ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับมีอีกวันนะครับเอาเอาขึ้นไปเหรอเอา อึ๊บอ่าเอาไป ชึบนะ นะครับเอาไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะฮะเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟ MC-KRK.NET นั่นเองนะครับใครที่เล่นอ่ะเอาเอาขวดเลเวลไปนะครับอืมนะครับ รู้สึกว่าขวดเลเวลใน shop นี่ อ่ามีขายมีขายปะอันนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะครับ อ่ามีเว้ยใช่ไหมมีอ่ะนี่แต่ก็แจกอีกอะเนาะเออเอาไว้อัปเกรดดาบนะเอาไว้เก็บเอาไว้อัปเกรดดาบเนาะสำหรับคนงบน้อย นะครับต่อไปก็จะเป็นอ่าแอปเปิลทองนะครับใครที่มีแล้วก็ อ่ามันคงแบบไม่สำคัญอ่ะเนาะสำหรับคนที่แบบมีพวกชุดเกราะบวกห้าร้อยนะครับนะนะแต่มันก็สำคัญอยู่นะแอปเปิลทองนะครับเอาไป อ่าพรุ่งนี้แจกรถนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอาจจะลงพรุ่งนี้นะครับวันที่หนึ่ง มกเอ้ยวันที่หนึ่งมกรานั่นแหละนะครับตอนประมาณสัก บ่ายๆนะครับ อ่ะ นี่อ่านะฮะอือเอาไป เอาไปเอาไปเอาไปนี่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นทีเด็ดของเซิร์ฟแล้วนั่นเองนะฮะก็จะเป็นบัตรทู นะครับบัตรทูนะฮะเดี๋ยวไอ้นิวไอ้นิวจะโดนแบนนะครับแล้วก็ไอ้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่เดี๋ยวขอแบนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ทุกคนครับช่วยอ่าส่งมันไปหน่อยครับอ่าไอ้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ย <laughs> บายบายจุ๊บจุ๊บ ฝันดีนะคืนนี้นะนอนหนาวห่มผ้าด้วยเข้าใจไหม จุ๊บจุ๊บนะรักมากนะอย่าทำแบบนี้อีกนะ โอเค เดี๋ยว <laughs> อืมเรียบร้อยมาเราจะมาแจกบัตรทูกันสองบาทเอ้ยสองอันนะครับห้าสิบนะครับ อ่ะเตรียมเตรียมนะเตรียมนะ เฮ้ยเร็วมาเอาดิใครไม่อยากได้เฮ้ยเอาเฮ้ยดีนะเนี่ยเอาไปแลกของอ่ะ เอออ่ะเอาไปหนึ่งอันฮึบใครได้ใครได้ ใครได้ อ่าใครได้งอใครได้แล้วไม่ต้องเอาใครได้แล้วไม่ต้องเอาสงสารคนอื่นบ้าง นะเห็นใจหน่อยคนไทยด้วยกันนะครับรักกันแล้วสามัคคี ของกากเออ อ่ะเอาไปเก้าสิบ เอ้ยห้าสิบดิ เออใครได้แล้วไม่ต้องเอานะครับ อ่าอ่ะเอาไปส่วนอันนี้อันนี้อะไรวะเก้าสิบทูนะครับเก้าสิบทูนะ อ่าชึบเอาไป นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกอ่าสามนาทีกว่าๆนะครับก็จะเริ่มปีใหม่แล้วนะครับก็ เดี๋ยวคุณแชมป์ทักมาแป๊บนึงนะอ๋อโอเคคุณแชมป์ทักมาบอกว่าอ่า ก็ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะฮะความจงเจริญนะครับ นะขอให้ร่ำรวยนะครับเรียนเก่งๆนะฮะสูงๆนั่นเองนะครับ อ่าโอเคอะไรนะพี่ผมไม่ได้เลยโอ้ยไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกแน่นอนนะพรุ่งนี้มีอีกแน่นอนวันที่หนึ่งมกรา นะครับวันนี้วันส่งท้ายปีเฉยๆนะแอดจัดเฉยๆเพราะว่าแอดแชมป์ไม่อยู่นั่นเอง นะครับพรุ่งนี้อาจจะแจกรถนะครับรอรอรอนะครับ เดี๋ยวอ่าเริ่มละอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูพลุกันนะครับผมอ่าโอเค อ่าตอนนี้เดี๋ยวอ่าแจกอะไรเป็นพังๆก่อนละกันนะครับเอาอะไรดีอะเอาอะไรดีเอาอะไรดี อีกสองนาทีเองตอนนี้อีกสองนาทีเอง เอาอะไรดีอะเอาอะไรเอาอะไรไหนใครอยากได้อะไร ไหนใครอยากได้อะไร โอ พี อ่าได้ได้ได้ โอ พี ได้ โอ พี ได้ <laughs> เออได้นะ โอ พี เอาเพชรเหรออ่ะเพชรก็ได้เพชรก็ได้อ่ะ เอาเพชรเอาเพชรอ่าอู้เอาเพชรไป แจกแจกแจกรัวๆเลยชุบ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  ชุบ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 อ่านี่ ชุบชุบชุบโอเคนะฮะใครออกคลิปก็ bye bye คลิปนะไปคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับมีใครกันบ้าง นะครับเดี๋ยวจะให้แชมป์มันแปะเอ้ยอย่าเล่นไฟเออเอาไป อึ๊บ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 อ่า ชึบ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 เอาไป อ่าเดี๋ยวไออีอีจะโดนแบนนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ <laughs> รอ bye bye มันได้เลยอีกคนหนึ่งนะครับ <laughs> เอาไปเอาอะไรดีอะ เอาอ่าเอ้ยเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีเรามาลุ้นกันคุณผู้ชมเดี๋ยว มาเตรียมมาลุ้นกันครับ อ่าเรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน อ่าอีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาทีนะครับตอนนี้ก็เป็นเวทีนะฮะจะเริ่มเข้าสู่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ข้างนอกแถวบ้านผมนี่รู้สึกว่าน่าจะจุดพลุแล้วแหละนะครับ อ่าเสียงพลุนี่อาจจะเข้าไมค์หน่อยนะครับน่านะฮะได้ยินกันไหม นะครับโอเคในที่สุดก็เที่ยงคืนแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็จุดพลุฉลองเลย โอเคนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่าสวัสดีปีใหม่นะครับเดี๋ยวแอดขอถ่าย ตรงนี้หน่อยนะครับ โอเคนะครับไปยืนออตรงเวทีเลยนะครับอ่าโอเคใครที่ถ่ายคลิปนะครับก็ถ่ายกันเลยนะครับ อ่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม นะนะครับเออนะฮะโอ้สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะกด เอฟ หนึ่ง ดูในมุมมองแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่า สวัสดีสองพันสิบเจ็ดนะครับ อ่าโอเค นะครับไอ้พวกนี้ก็นั่งเออระเหอนะฮะมองดูพลุนะครับสบายชิวๆเลย นะครับ พลุนี่มีเรื่อยๆเลยนะครับแถวบ้านนี่ก็จุดเสียงดังมากนะครับน่า นะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับผม เดี๋ยวสวัสดีปีใหม่ให้แชมป์หน่อยเร็ว ปีใหม่แชมป์หน่อยเร็วเดี๋ยวแชมป์มันคงเข้ามาดูเนี่ยแหละนะครับ อ่าปีใหม่ Happy New Year นะครับผม ใครอยากได้เกรดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะครับ อ่าสองพันสิบเจ็ดนะฮะแหลกปะเนี่ย <laughs> แหลกไหม ไม่แหลกใช่ไหมแหลกเหรอเออแอดไม่แหลกนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนแล้วกันนะคือ ขอเปิดไว้แค่ข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ my god เอาละครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์นะลืมกด subscriber นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับผมก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขออ่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ จงความเจริญนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครอยากสอบได้ที่หนึ่งนะครับ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ผมก็ฝากเซิร์ฟนี้ไปด้วยนะครับ ผมแล้วก็กระตุกมากเลยนะฮะไอ้พวกนี้นี่นะฮะยืนกระโดดกันอ่ะกระโดดเด้งเด้งเด้งนะอ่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 ะเออนั่นแหละเออนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ